กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ
ถ้าคุณเพียงแต่มีศรัทธาจริงๆปักมั่นลงไปในสิ่งที่พระองค์พูดรับรองได้ไม่ว่าอะไรคุณได้ดั่งใจคุณต้องการ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังได้กลับมาที่ประเทศอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เรามีโอกาสได้พบคุณสิริพรแบคโคหรือเรียกสั้นๆว่าพี่หมู สวัสดีค่ะพี่หมู
สวัสดีค่ะน้องอ้น
ค่ะ พี่หมูเอ่อมาอยู่ที่อังกฤษได้ยังไงแล้วก็เอ่อมาอยู่นานหรือยังมาอยู่กี่ปีแล้ว
มาอยู่ที่อังกฤษนี่ประมาณสิบห้าปีแล้วนะคะแรกๆก็ทำงานอยู่ร้านอาหารนะคะ
ค่ะ
เป็นพนักงานเสิร์ฟพอแต่งงานแล้วสามีก็บอกว่าไม่ต้องทำให้อยู่บ้านดูแลสามี ก็อยู่บ้านดูแลสามีมาตลอดค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ยังออกไปเที่ยวเต้นระบำลำฟ้อนดื่มเหล้าเมาสุราไปตามเรื่อง
อ๋อแล้ว จากที่เที่ยวเตเฮฮาแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้พี่หมูเลิก
ไม่ได้สูบบุหรี่อย่างเดียวค่ะ สูบยาเสพติดด้วย
อ๋อพี่หมูมีหลักในการตัดสินใจยังไงคะในจุดจุดนั้นพี่หมูพบอะไร
พบธรรมะ พบธรรมะของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นศาสนีปาฏิหาริย์ซึ่งทำให้คนคนหนึ่งเนี่ย หมุนเปลี่ยนชีวิตตัวเองจากที่ศีลห้าเนี่ยไม่มีข้อไหนครบเลยสักข้อเดียวสูบบุหรี่มาตั้งแต่พาณิชย์ปีหนึ่ง มาถึงจนปัจจุบันเนี้ย ก็ประมาณสามสิบปีได้
อืม
ส่วนยาเสพติดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงชื่อบอกอยู่แล้วเสพเราต้องติด แต่ ธรรมะของตถาคตเนี่ย ทำสามารถทำให้เราเลิกได้อยู่ไปอยู่มาภายในวันหนึ่งเนี่ยพี่ก็มีความรู้สึกว่าพี่เบื่อชีวิต
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวพี่ก็ พี่ก็สูบยาสูบบุหรี่ของพี่ไป แล้วพี่ก็มีความรู้สึกว่าชีวิตพี่มีแค่นี้หรืออยู่แค่นี้เหรอก็ไป คลิก นิทานธรรมะเข้าเรื่องหนึ่ง ก็เขาบอกว่า มีคนถามพระพุทธเจ้าว่าวิหารเนี้ยใครสร้างให้พระองค์ถึงพระองค์ก็ทรงตอบว่า นางสุชาดาหรือนางวิสาขาเนี่ยพี่ก็จำไม่ได้เป็นคนธิดาของเราธิดาของเราเป็นคนสร้างถวาย พี่ก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมเขาเป็นธิดาได้เราก็เป็นธิดาได้เหมือนกันแต่แล้วพี่ก็มีความรู้สึกว่าถ้าเราอยากจะเป็นธิดาของพระพุทธเจ้าศีลห้าต้องครบเพราะเพราะพระอาจารย์บอกว่าศีลห้าพระพุทธเจ้าขอแค่ศีลห้าให้โยมรักษาให้บริสุทธิ์ไม่ให้มีจุดด่างพร้อย พี่ก็เลยนึกว่า ถ้าอยากจะทำอย่างนั้นเราจะต้องรักษาศีลให้ครบแต่ก็ยังมีเถียงอยู่ในหัวนะคุณอ้นว่า พระพุทธเจ้าห้ามไม่ให้ดื่มสุรานี่ไม่ได้ห้ามไม่ให้สูบยา
ค่ะ
แต่ตอนหลังพระอาจารย์สุริบอกว่ายาพิษ
ค่ะ
ยาเสพติดก็รวมอยู่ด้วย พี่ก็เลยได้ ถ้าเราอยากจะอยากจะละลดเลิกตรงนี้ พี่ก็เลยเอายาทั้งหมดที่มีเนี่ยเอามาใส่แก้วสูงแค่เนี้ย
ค่ะ
ร้อยกว่าจีตีเป็นเงินก็ประมาณเกือบสามหมื่นปอนด์
อืมค่ะ
พี่ก็เอาน้ำเทใส่มันก็ละลายเทลงท่อไปบุหรี่อีกสิบกว่าซองพี่รวบทิ้งหมด
ค่ะ
ที่เป็นศาสนีปาฏิหาริย์คือ เลิกบุหรี่อย่างเดียวเนี่ยนะคุณอ้นมันก็สุดแสนจะยากละ
ค่ะ
สูบบุหรี่มาตั้งแต่พาณิชย์ปีหนึ่ง
พี่เคยคิดไหมคะจะเลิก
ไม่เลยพี่ชอบมาก มันมันเป็นสิ่งที่พี่ชอบมากใครมาบอกให้พี่เลิกพี่จะบอกว่าอย่ามาพูดเราพูดกันไม่ได้แล้วเรื่องนี้
ค่ะ
นี่มันคือของชอบของพี่
ค่ะ
พี่ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเงินก็เงินพี่
ค่ะ
สุขภาพก็สุขภาพของพี่เพราะฉะนั้นถ้าใครจะมาบอกให้พี่เลิกพี่บอกหยุดตรงนั้นอย่าเข้ามาใกล้
ค่ะ
ชีวิตฉัน
ค่ะ
พี่ก็ไม่เคยคิดเลิกแต่อยู่มาเลิกปุ๊บปั๊บ ภายในคืนเดียวเนี่ยพี่เลิกบุหรี่เลิกยาไม่มีอาการ พอพี่จะรู้สึกมันยาเสพติดมันบอกอยู่แล้วอะน้องอ้นมันเสพแล้วมันต้องติด
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีคนที่เสพยาคนไหนยอมรับหรอกว่าตัวเองติดทุกคนบอกหมดฉันไม่ติดยาแต่ไม่มีไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้น พอพี่รู้สึกว่า ลิ้นเนี่ยมันจะเริ่มแข็งๆมันจะเริ่มมีน้ำลายเหนียวๆขึ้นมาพี่ก็จะรู้ลม
ค่ะ
อย่างที่พระอาจารย์คึกฤทธิ์บอกว่าให้ดึงสติมาที่ลมหายใจให้รู้ลมหายใจเข้าก็ให้รู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกก็ให้รู้ว่าหายใจออก อาการมันก็จะหายไป
ค่ะ
และเสร็จแล้วพอสักเดี๋ยวจิตเราเนี่ยมันอย่างที่ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เหมือนลิงคว้ากิ่งนู้นคว้ากิ่งนี้ มันก็จะไปอ้าวยาอ้าวบุหรี่อ้าว
ค่ะ
ดูนู่นอ่านนี่ฟังเพลงดูหนัง
ค่ะ
เราก็ดึงมา สักประเดี๋ยวมันก็จะรู้สึกน้ำลายจะสอถ้าเราสูบสูบบุหรี่หรือสูบยาเนี่ยน้ำลายจะสอขึ้นมาแล้วมันก็จะเริ่มเคี้ยวเหนียว
ค่ะ ค่ะ
เราก็อ่ะรู้ลมมันก็จะหายไปคราวนี้พอมันเรามามีประสบการณ์ตรงเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นเฮ้ย รู้ลมหายไม่รู้ลมเป็นรู้ลมหายไม่รู้ลมเป็น
ค่ะ
พี่ก็เลยตั้งใจ บอกกับตัวเองว่าชีวิตของข้าพเจ้าที่เหลืออยู่เนี่ยมันก็ไม่มากเท่าไหร่แล้วความดีก็ไม่ได้มีอะไรมาแต่ก่อน แต่ขอมอบให้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเป็นธรรมทาน
ค่ะ
ชีวิตจะเดินไปทางไหนก็ให้ท่านนำพาไปแล้วกัน
ค่ะ
แล้วสิ่งไม่ว่าจะเป็นเหตุปัจจัยอะไรที่จะตามมาในในอนาคต ก็จะทุ่มเทความคิดร่างกายและความสามารถทุกอย่างที่มีช่วยสนับสนุนในคำสอนของตถาคตให้ดำรงคงอยู่ต่อไป
ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่พี่อธิษฐานไว้ แล้วพี่ก็เลิกมาได้ตลอดไม่มีอะไรเลยไม่มีอาการใดๆมีอยู่อาการเดียวภายในสามอาทิตย์อ้วนสามไซส์
อ๋อ
เมื่อก่อนพี่จะเป็นคนแต่งหน้าแต่งตัวเต้นระบำทำผมเดี๋ยวนี้พี่ก็แค่รักษาขันธ์ห้าทั้งหมดเอาไว้ให้อยู่ดำรงไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
จนกว่าขันธ์นี้มันจะแตกสลายไป
ค่ะ
แล้วก็ปฏิบัติ ปฏิบัติอานาปานสติรับรองพี่รับรองเลยว่า คำสอนของพระพุทธเจ้ามีจริง ศาสนีปาฏิหาริย์มีจริง
ค่ะ
เลิกบุหรี่อย่างเดียวก็แย่แล้ว แต่นี่เลิกทั้งสองอย่างภายในคืนเดียวกัน
ค่ะ
ไม่เสียดายเงินไม่เสียดายอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ
โดยที่ไม่มีอาการใดๆเกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดศาสนาพุทธของเราพระพุทธเจ้าของเราคำสอนของพระพุทธเจ้าของเรา เชื่อเถอะว่ามีจริง
ค่ะ
ทำอยู่ทำมาแล้วและกำลังทำ ทุกวันนี้สามีพี่บอกว่า พี่เปลี่ยนไปเยอะมาก
ไปในทางที่ดีขึ้นมาก
ไปในทางที่ไม่เคยไม่เคยโมโหไม่เคยโกรธ
ค่ะ
สามีบอกว่าได้ภรรยาใหม่มาคนหนึ่งที่น่ารัก แล้วก็ไม่เคยมีโทสะจริตใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่มีเหตุการณ์ที่ว่าเราโกรธมาก
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราสามารถเห็นความโกรธของเรา ที่มันค่อยๆเกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นแล้วมันก็ค่อยๆลงลงลง แล้วตั้งแต่นั้นมาเมื่อพี่ไม่เคยโกรธใครอีกเลยพอเรารู้ว่าเราโกรธเรามันรู้เรามีสติรู้ว่านี่คือความโกรธทุกอย่างจะหายไป แล้วถึงขนาดเราโกรธเราก็มีสติที่จะพูดอย่างมีสติ อย่างที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ว่าให้มีสติ ให้รู้สติให้รู้ลมมันเป็นอะไรที่พี่บอกไม่ถูกถ้าใครไม่ไม่ได้ลองเข้ามาอยู่ตรงจุดที่พี่ยืนอยู่ จะไม่มีทางรู้เลยว่า สิ่งนี้คืออะไร แล้วได้รับผลยังไงกับตัวเองถามว่านานไหมเพิ่งก้าวเข้ามาในตรงเนี้ย
ค่ะ
ปีปีกว่านิดๆไม่ได้นานมาก
อืมค่ะ ค่ะ
แต่ศึกษาจริงอยากรู้อะไร search อินเทอร์เน็ตเมื่อก่อนไม่รู้หรอกอะไรคือขันธ์ห้าอะไรคือรูปเวทนาสัญญาสังขารไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ
รู้แต่ว่าอ้อบุหรี่ยี่ห้อนี้ดีอ้อเหล้ายี่ห้อนี้อร่อยอ้อที่เที่ยวที่นี่ดีไปเต้นระบำที่ไหนหนังสนุก
ค่ะ
ไปมันเรื่อยเปื่อยแต่ตอนนี้รู้หมดเพราะว่าเราใส่ใจ ทุกวันนี้พี่ไม่อยากได้ใครดีอะไรเพียงแต่อยากจะศึกษา เรียนรู้ธรรมะของพระองค์เพราะพี่รู้ว่า นี่คือสิ่งที่ประเสริฐที่สุดในชีวิตพี่ในชีวิตทุกๆคนที่เกิดมาภายใต้ศาสนาพุทธ ดำเนินต่อไปเรียนรู้ต่อไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดแล้วคุณจะรู้ว่าชีวิตเนี้ย มันดีกว่าไอ้ที่แบบไปคลุกอยู่กับสิ่งที่มันเป็นหายนะ มองเห็นอะไรไปได้กว้างกว่าเหตุแห่งความสมประสงค์เนี่ยมันมีจริงๆแต่มนุษย์เราเนี่ยไม่มีความเพียรพอที่จะรักษาศีล แต่มีความเพียรที่จะออกไปเต้นระบำออกไปนั่งโกหกออกไปทำในสิ่งที่ที่มันเป็นสิ่งผิดๆ แต่ให้นั่งหลับตาเฉยๆทำไม่ได้ ทั้งๆที่สิ่งนั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณพ้นจากทุกข์ ทุกข์ที่มันเกิดขึ้นในทุกวันทุกวันทุกวันคุณก็หมักหมมเอาสิ่งที่มันไม่ดีเข้าไปแต่เมื่อไม่ยอมเดินตามสิ่งที่พระพุทธเจ้าบอกทางไว้ให้
ค่ะ
เท่านั้นเองอ่ะท่านชี้ไว้ให้แล้วท่านก็บอกแล้วต่อให้ภิกษุจับชายสังคติของท่านแล้วเดินตามก้าวรอยเท้าท่านไปก็ไปกับท่านไม่ได้ ต้องปฏิบัติเอง เรื่องจริงนะคุณอ้น
ค่ะ
พี่ก็ปฏิบัติของพี่เอง
ค่ะ
คุณต้องมีความเพียรขึ้นมาสิ่งแรกเลยคือศรัทธาสิบสองขั้นตอนที่ที่ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ต้องมั่นคงต้องหนักแน่น ตายเป็นตาย ทุกอย่างก็คือแบบถ้าจะตายในการที่เราจะต้องปฏิบัติความเพียรตายไปเถอะ ดีกว่าที่จะแบบออกไปทำเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องอย่างที่เราเคยทำมา ก็นับว่ายังมีบุญอยู่บ้างที่ได้มาเจอตรงนี้ได้มารู้ธรรมะของพระพุทธเจ้า
จากเรื่องราวของพี่หมูในวันนี้นะคะเราได้รับประโยชน์แล้วก็คิดว่าท่านผู้ชมคงมีแง่คิดดีๆสำหรับที่จะเอ่อเปลี่ยนแปลงชีวิตถ้าสมมุติว่าใครที่คิดว่าชีวิต ที่ผ่านมาเป็นชีวิตที่ คล้ายๆพี่หมูหรือว่า มี มี ความใกล้เคียงกับพี่หมูในในด้านเรื่องสุรายาเสพติดนะคะหวังว่าเป็นตัวอย่างที่ที่ดีที่คิดว่าในในชีวิตพี่หมูนี้จะเป็นตัวอย่างของการนำธรรมะมาเปลี่ยนแปลงชีวิต เอ่อเราจะมาพบกับพี่หมูอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้เพื่อที่จะให้พี่หมูเล่าในแง่มุมอื่นๆ
ยินดีค่ะ
พบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะชีวิตไม่สิ้นหวังในวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามี